สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ มีพระบ้านมาแบ่งปัน เดี๋ยวเราไปเลยนะครับ แรกก็จะเป็น พระชัยหลังช้างครับ มี3เหรียญ สภาพหย่อนสวยไป2เหรียญนะครับ แต่ก็ยังโอเคอยู่ นี่เหรียญสวย มี3เหรียญนะครับ เอา500ครับ3เหรียญ สนใจ ทักมาสอบถามได้เลยครับ เหรียญต่อมาเป็นเหรียญ8เซียนนะครับ นี่ ฉลองครบรอบ50ปี ในหลวงรัชกาลที่9สภาพสวยครับ มีผิวเปิดนิดหน่อยทองแดงรมดำ ครับตรงกลางพานจะเป็นเลข9รอบๆก็จะเป็นเซียนนะครับ เอา200รวมส่งครับเหรียญนี้ ต่อมาเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำ แต่นี้ผมไม่รู้ที่นะครับ ไม่รู้ว่า เป็นพระจิวเวลรี่หรือว่าพระ ที่ออกจากวัดนะครับ น่าจะเป็น แกะไหลทองนะครับ ต่อมาเป็นนี่ครับ เหรียญหลวงปู่เหรียญวรลาโภ นี่ ด้านหลังเป็น50พรรษาครับ รุ่นถวายพระพร สำนักสงฆ์วังสวนจิตรลดา9 มิถุนา39นะครับ ต่อโค้ดรอเรือนะครับ เอา200รวมส่งครับเหรียญนี้ เหรียญนี้เป็นเหรียญของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ หลวงปู่แพร ธรรมทริโก พระเพชรบูรณ์ คณาวไสย เหรียญนี้ส่วนตัวผมไม่รู้จักนะครับ วัดมหาธาตุจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ระลึกพระราชทาน เพลิงศพ 2528 ก็ถือว่า ปีลึกพอสมควรครับ เอา150แล้วรวมส่งครับเหรียญนี้ นี่เหรียญเจ้าคุณนอ แต่อันนี้ไม่รู้เก๊แท้นะครับ ด้านหลัง เป็น ทุนการศึกษาโรงเรียน นายกวัฒนากร วัดอุดมธานีนครนายกปี17ไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่านะครับ นี่ต่อมาหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวครับ เป็นเหรียญทรงดอกจิกนะครับ เนื้อทองแดง อุ้ย ด้านหลังเป็นพระพุทธรูป เขียนว่า พุทธโคดม โพธารามสุพรรณบุรี เหรียญนี้ค่อนข้าง มีผิวเปิดบ้างนิดหน่อยครับ เอา150ครับรวมส่งครับเหรียญนี้ เต่า หลวงพ่อหลวงปู่คำพันธ์นะครับ หลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย ต่อโค้ดตรงสังคติ เต่ามหาลาภ มหาโภคทรัพย์ นี่ วัดธาตุ มหาชัยนครพนม ด้านหลังครับ สภาพผ่านการใช้ครับ เอา200รวมส่งครับเหรียญนี้ สุดท้าย รูปหล่อหลวงพ่อคูณ ขออนุญาตแกะก่อนนะครับ สภาพสวยครับดูดบุหรี่มวนโตเลย หลวงพ่อคูณปริสุทโธ ไม่รู้ว่าออกที่ไหนนะครับ ใต้ฐานไม่มีตอกไม่มีอะไรนะครับ เอา150รวมส่งครับ องค์นี้หลวงพ่อคูณปริสุทโธ ก็เดี๋ยวยังไงมีพระมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตาม กดถูกใจด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ